เดินมา มองมาก็สะดุด ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ต้นนี้นะครับ ก็เป็น ไม้เนื้อดี ที่ เป็นที่นิยมมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ นั่นก็คือต้นประดู่ป่านะครับ ต้นนี้ก็อยู่บนภูเขา บนป่า เดินเข้ามาลึกนะครับ มีความใหญ่อายุมากนะครับตัวนี้ ขนาดใหญ่นี่ก็ เกิน2คนโอบขึ้นไปนะครับ ลักษณะ เป็นง่ามแฝดขึ้นไปติดกันนะครับ สำหรับประดู่ใหญ่ต้นนี้ ก็ มี หลงเหลือนะครับในป่าบางพื้นที่ แต่ก็เหลือน้อยนะครับประดู่ ขนาดใหญ่เท่านี้นะครับ สภาพป่านะครับก็เป็นป่าดิบแล้งนะครับ ข้างล่างก็เป็นไหล่เขาลาดชันลงไป ก็ใช้เวลายาวนาน นะครับในการเจริญเติบโตได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยังมี เนื้อไม้ที่เป็นแก่น ที่กระพี้หลุดร่วง นานๆหลายปีนะครับมองเห็นแนวแก่นที่แข็งแรงอยู่ ด้านหลังของเขานะครับ ก็มีเถาวัลย์เกี่ยวพันพาดพันขึ้นไปนะครับสำหรับต้นประดู่ใหญ่ต้นนี้ ต้นอาจจะไม่ค่อย ตั้งตรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้ ความใหญ่ที่เกิดอยู่ข้างล่างก็ เป็น เต็มไปด้วยหินทรายนะครับ ก็เดินทางเข้ามาตามธรรมชาตินะครับ ประสบและพบเจอก็ได้เห็นต้นประดู่ต้นนี้นะครับ ก็เผยแพร่เอาให้ดูสู่สาธารณชนนะครับ